ค่ะก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาถอนหญ้าออกจากหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งนี่ล่ะค่ะ ผักชีฝรั่ง เอาออกลาวจักหน่อยมันก็เลยเป็นซีนี่ล่ะค่ะ รกรกพู้นน่ะเบิ่งดูบ่มีเวลาฮอดหลกออกเบิ่งดูพู้นหญ้างำเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งพู้นน่ะออกดอกแล้ว แต่ว่าหญ้านี่หลายคัก หญ้าหลายคักพี่น้องเบิ่ง โอ้ย แต่ว่ามันหักต้นใหญ่พันธุ์ใหญ่แหมค่ะ มันพันธุ์ใหญ่ มันก็เลยทรงใบใหญ่ใหญ่นี่ล่ะ ใบปะเลอะเปะเละอยู่นี่ล่ะนี่ อือ ใบใหญ่คัก ไคอยู่เพิ่นยังแข่งขันกันกับหญ้าอยู่ หญ้าก็อยากท่วมเพิ่นเดะ อยากสูงกว่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็สู้นะ สู้หญ้านะ เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้มาหลกหญ้าบ่มีเวลา จักไปเฮ็ดหยัง เวลาก็ดาย ไปนั่นไปนี่อยู่หั้นล่ะ ออกดอก ตัวนี้มันออกดอกแล้ว เดี๋ยวหน่อยมันก็สิออกหน่วย ออกหน่วยบัดนี้มันก็สิหล่นนำหมู่นี้ล่ะ แห้ง ต้นแห้งแล้วมันก็หล่น มันก็เกิดนี่บัดยามเรารดน้ำมา เกิดเป็นนี่ล่ะ เราบ่ได้ว่าสิมาเหน็บมาหยังยากดอก มันเกิดของมันนี่ล่ะ เกิดในหม้องมันเกิดหม้องมันอยู่นี่ล่ะ อือ ถอนออกหญ้าก็เลย หลายคัก รกรก อือ ไคอยู่มันยังหลกง่ายอยู่หญ้าก็ดาย หญ้ามันหลกง่ายอยู่อยู่นี่ เพราะว่าหน้าฝนเดะมันก็บ่ได้รดน้ำมันปานใด ปลูกฮอดดอกไม้แกมพร้อม ดอกสามปี ดอกสามปีก็แกมนำ แกมนำเขา สามปีก็จั่งแม่นสามปีคักคัก สามปีก็บ่โรยจักเทื่อ สมชื่อมันเนาะ ดอกอันนี้แหม เอ้ย เฮ็ดได้สิแล้วง่ายล่ะ หลกหญ้า หญ้าดกดก พู้นน่ะ ออกราก ขี้ไก่เดือนก็หลายเดะอยู่นี่ เพราะว่าดินมันดีนะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเดะ ปุ๋ยก็บ่ได้ค่อยได้ใส่มันดอก เพราะว่ามันดินมันดีอยู่แล้ว เราก็เอาแต่ปูนขาวโรยไว้ โรยไว้ เพราะว่า นี่ล่ะหญ้าหลายพู้น เบิ่งดู จักว่าหญ้าหยังเป็นหญ้าหยัง เต็มอยู่นี่ อือ รกก็รก อืม ฮอดบักหอย หอยทาก นี่ละศัตรูมันนี่ละมากินอยู่นี่ หอยก็มีหลายชนิดมีหลายพันธุ์ หอยสังหอยกลมๆหอยน้อยๆ บ่รู้เอิ้นหอยหยังอะแต่ว่าเป็น หอยทากคือกัน เป็นหอยทากคือกัน มากินนี่แหละกินไอ้ หอมเปรย์นี่ละ หอมเปรย์เฮานี่ละ พี่เบิ่งยามมื้อเช้านี่สิเห็นมันจับ อยู่นำใบ ก็เอาออกจัดการกำจัดมัน กะซั้นมันก็สิออกแม่แพร่ลูก เต็มอยู่นี่ล่ะนี่บ่หวาดบ่ไหวแล้วมากิน พืชผักสวนครัว นั่นล่ะ ใส่ไว้ถ้าใส่ ต้มปลา ใส่ลาบ ยามเรามีลาบ ซุปบักเขือซุปหน่อไม้นี่ ใส่ได้เบิดนี่ต้นหอมเปรย์เรา สำหรับคลิปนี้ก็ พอก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเราจั่งเจอกันใหม่ ไปหาตอนใหม่ใหม่มาให้เบิ่งอีก ขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ